On top, you can have it out
เรามาอยู่ในเครื่องแล้ว ค่ะ
when you're going up.
ก็ ฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้คือคนเยอะมากขนาดฝนตกนะเนี่ย รถลิมูซีนเตรียมตัวมารับเราแล้วค่ะอยู่หน้าบ้านแล้วเตรียมตัวออกเดินทาง บริเวณภายในรถค่ะ1 ชั่วโมงครึ่งต่อมาเราก็มาอยู่กันที่ airport ภายในประเทศค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันอีกแล้วเนาะไปค่ะ รถเซ นะ having fun. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนาเอเยสตอนนี้เรามาอยู่กันที่ airport ภายในประเทศเนาะก็คือเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน Queensland ค่ะที่ Queensland อ๋อที่ Cairns ที่ Queensland นะเนาะก็คือต้องขึ้นเครื่องจากสนามบินภายในประเทศใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงเพื่อจะถึงที่นั่นเนาะเราไปเที่ยวกันประมาณ1 อาทิตย์ค่ะไปค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนออกเดินทางขึ้นเครื่องไปเที่ยวด้วยกัน เรามาอยู่ในเครื่องแล้ว ค่ะตอนนี้ก็
When you're going up.
เครื่องก็จะออกก็ใช้เวลาจากที่นี่ไปที่แคนประมาณ3
It's for safety.
ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ตอนเวลาเราออกจาก เครื่องบินเนาะ อะไรมาเอามาตกเรามาถึง Cairns แล้วค่ะ ขึ้นเครื่องจากซิดนีย์มาที่นี่ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะตอนนี้เครื่อง landing แล้วเดี๋ยว พาไปดูบริเวณ airport ที่ Cairns กันเนาะพวกเราเพิ่งเคยมา Cairns ครั้งแรกเราก็พาทุกคนไปเที่ยว Cairns กัน ลงเครื่องค่ะลงเครื่อง หลังจากลงจากเครื่องแล้วเราก็จะไปรับกระเป๋าค่ะ กระเป๋าของพวกเราอยู่ที่สายพานหมายเลข2ค่ะ ก็เดินตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆเนาะ อยู่ฝั่งตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่รับ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าของเรามาแล้วคุณสามีได้แล้ว อันนี้เป็นของเราเลย ระหว่างรอกระเป๋าของคนอื่นเขาเนาะเราพามาดูฝั่งด้านนี้นี่ค่ะ หน้าจอใหญ่ๆนี้เขาโชว์ให้ดูสถานที่ท่องเที่ยว ในเมือง Cairns นี้ว่ามีอะไรน่าท่องเที่ยวมั่งก็มีน่าไปทั้งนั้นเลยเนาะ นี้เราก็อยู่กันที่
Picked up and then
รถแท็กซ
To the airport.
ี่ เพื่อ
One around there for an hour.
ต่อรถ จาก
Fly up here, 3 hour flight, not bad.
Queensland Airport ไป
Very good.
โรงแรมที่เราอยู่เนาะโรงแรมที่เราอยู่ก็คือโรงแรม Novotel ที่ Cairns ค่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันน้องเป็น
Yeah. All right, girls. See you, little baby girl, you right?
ในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้วค่ะ โรงแรม Novotel ที่ Cairns ค่ะ ไปค่ะ เข้าไปดูบริเวณภายในกันเนาะ ตรงนี้จะอยู่ชั้นล่าง ตรงฝั่งด้านนี้ข้างหน้าก็จะเป็นที่นั่งเอาไว้สำหรับต้อนรับแขกอะไรพวกนี้เนาะ แล้วคุณสามีก็ไปฝั่งด้านนู้นแล้วค่ะ คุณสามีไปเช็คอินตรงหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้เลยค่ะ พอเราเช็คอินได้กุญแจกันเสร็จแล้วก็ขึ้นห้องค่ะ ของเราเป็นชั้น ห้องของเราเป็นชั้นที่ 5 ที่เราอยู่คือโรงแรม Novotel เนาะ มาดูกันค่ะ พา ทัวร์ room เนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำมีคนเข้าอยู่ค่ะ ตรงมาสักหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งห้องนอนมี2เตียงค่ะ เรามีสมาชิกด้วยกัน3คนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวี นี่ก็จะเป็นที่นั่งค่ะ เอาไว้นั่งเล่นหรือทานข้าวกาแฟอะไรก็ว่าไป แซ่ ตรงนี้ข้างนอกฝั่งทะเลค่ะ ฝั่งนี้อ๋อไม่ใช่ ฝั่งสระว่ายน้ำเราได้วิวสวยมากเลยค่ะ
Oh, Mummy's saying your boat's away already.
เอามาดู
Yeah, look at it.
สระว่ายน้ำ จากมุมห้องของเราเลย โอ้
Wow.
get good view where you are?
I'm just next door, babe.
Oh, you next door?
Next door, yeah.
Ah,
You happy with this?
yes.
Look at this.
โอ้เราได้วิวดีค่ะ สวยมาก มีสระว่ายน้ำมาถึงกันที่ Cairns แล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะ4 โมงกว่าๆค่ะ ก็คือ ตอนนี้ถ้าเรายืนอยู่ข้างหลังห้องก็คือ ฝนตกค่ะทุกคนค่ะเรามาก็คือ เมือง Cairns ต้อนรับเราด้วยน้ำฝนค่ะ ก็คือถ้าใครรู้กันก็คือเนาะ Cairns ที่ Queensland บริสเบนเนี่ยเนาะเป็นสภาพอากาศที่นี่เขาจะอากาศร้อนกว่าทุกที่เนาะซึ่งช่วงนี้ที่ออสเตรเลียก็
I hope so.
อยู่ในช่วงหน้าร้อนก็ทำให้อากาศร้อนกว่าเดิมอีกถ้าใครชอบแบบว่าอากาศร้อนๆเหมือนเมืองไทยคล้ายเมืองไทยเลยก็คือต้องมาอยู่ที่บริสเบนที่ Queensland แถวนี้ค่ะ ก็คือว่าร้อนมาก ค่ะเดี๋ยวก็ขอตัวไปแพ็คกระโปรงกระเป๋าสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวไงก็มาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปเนาะ
Just on Christmas.
หลังจากที่แพ็คกระเป๋าเสร็จเราก็ออกมาข้างนอกค่ะ เราจะพาไปดูสระน้ำกันเนาะก็คือเด็กๆเซนาอยากเล่นน้ำก็เลยพามาดูสระน้ำค่ะ แต่ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะแต่ก็คือเล่นได้เนาะเพราะว่าที่ Cairns อากาศมันร้อนค่ะ นี่ค่ะสระน้ำตอนฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้คือคนเยอะมากขนาดฝนตกนะเนี่ย ห้องพักที่เราอยู่ตรงนู้นค่ะ ตึกนู้น และที่เห็นเขาเล่นน้ำกันทั้งๆที่ฝนตกก็คือว่าอากาศมันร้อนเนาะที่นี่ที่ Cairns คืออากาศคล้ายๆเมืองไทยเราเลยค่ะ และช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะที่ออสเตรเลียก็คือหน้าร้อนมันก็เลยทำให้ร้อนฝนตกยังไงมันก็ไม่หนาวอ่ะเขาก็เลย มาเล่นน้ำกันเยอะเลย มีสระน้ำเด็กด้วยนะฝั่งด้านนี้ นั่งรอคุณสามีกับเด็กๆเล่นน้ำกันค่ะ ก็คือเล่นไปด้วยตากฝนไปด้วยเนาะตอนนี้เราย้ายมาอยู่ฝั่งด้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝั่ง drink อะฝั่งบาร์ค่ะนี่ตรงนี้จะเป็นบาร์เนาะบาร์ติดกับสระน้ำ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งด้านนู้น ก็คือมองไม่ค่อยเห็นมันอยู่ไกลค่ะ แล้วก็ฝนมันตกเนาะเราไม่สามารถไปยืนอยู่ตรง ข้างๆของสระน้ำได้ถ้าเรายืนตรงนั้นก็เปียกคุณสามีก็เลยเรียกมาตรงนี้ แล้วก็สั่งดื่มแล้วก็ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ได้ดู เด็กๆเล่นน้ำกันด้วยใกล้ๆตรงนี้เลย เซน่าก็สนุกใหญ่เลยเซน่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะโอ้นู้นอยู่กับพ่อเขาตรงนู้น เครื่องดื่มที่เราสั่งมาแล้วค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ coconut อะไรก็ไม่แน่ใจเราไม่แน่ใจ coconut lime juice หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะเนี่ยค่ะ มาค่ะ ดื่มน้ำเย็นๆในบรรยากาศร้อนๆหลังจากกลับมา ไปนั่งดูเด็กๆเล่นน้ำเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวค่ะ ก็คือเราจะออกไปดินเนอร์กันเนาะ ดินเนอร์ที่เราจะกินก็ ยังไม่รู้ค่ะ เราก็จะเดินหาดูกันแถวๆนี้4-5 นาทีคุณสามีบอกว่าก็จะมีร้านอาหารเนาะ อร่อยไหม?